mylonggoodbye Presents บอกเขาไปว่าที่หายไปเนี่ย ติดหญิง
แต่จริงก็เฮียแล้วสวัสดีครับวันนี้เราพบกับ mylong cooking
เฮ้ยมัน <laughs> ดูเรียบร้อย
อะไรอะ
ดูดูเอฟเบลเรียบร้อยไงไม่รู้
อะไรวะเออก็เราพบกับ mylong cooking หลังที่แบบพวกเราหายกันไปนานมากๆใช่จนลืมไปแล้วว่าการออกรายการมันทำยังไง
มากจนลืมไปแล้ว ลืม ลืมไปแล้วว่ามีรายการนี้อยู่ใน channel ด้วย
เออวันนี้เราจะมาทำเรียกว่าสเต็กปลาดอลลี่แล้วกันโอเคก็คือสเต็กปลาเนี่ยมันทำง่ายดีแต่ว่าเราจะไม่ทำแค่ตัวสเต็กปลาอย่างเดียวใครที่เคยกินสเต็กปลาตามร้านอ่ะจะเคยเห็นว่ามันจะมีซอสเคียงอ่ะของสเต็กปลาโดยเฉพาะอ่ะที่แบบรสเปรี้ยวๆหน่อยๆเออไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเขาเปิดมาเขาบอกเรียก
ไอชิบหาย
tartar sauce
ตาทา
อืม
บูมันจะเล่ดู
เออกูนี่ดูมาจาเรดูมเลยซอสนั้นเออเราก็จะทำซอสทาทากันด้วย
ไอ้เหี้ย เขาทันเหรอ อันนี้ต้องเต้นไหมเนี่ย
เต้นไม่ได้จริงๆโอเคเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยก็หนึ่งปลาดอลลี่เอ่อน้ำสลัดใช้รูปแบบไหนก็ได้นะแล้วแต่คนชอบเออกระเทียมกระเทียมใช้น้ำเย็นมาหน่อยก็มีพาสลีย์จริงๆตามสูตรเขาบอกใช้พาสลีย์สดแต่หาไม่ได้ใช้พาสลีย์แห้งแทนพริกไทยดำเกลือโรสแมรี่มีก็ได้ไม่มีก็ได้อันนี้มีก็เลยใช้มะนาว
หมูมะนาว
อ่าหมูมะนาวก็ได้ต้นหอมต้นหอมนี้ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะมาโรยหน้าหอมใหญ่ก็มันจะมีอันนี้เป็นไข่แดง
ไข่แดงเอามาทำอะไรวะ
อันนี้เป็นส่วนผสมของซอสก็แต่หน้าตามจะดูเละๆหน่อยเพราะจริงๆจริงๆมันต้องเป็นข้นๆเว้ยแต่ด้วยความที่ไข่แตกตอนต้ม
โคตรเลวร้าย
เออเรามาเตรียมของก่อนดีกว่าเออโอเคขั้นแรกเราจะหมักปลาก่อนดีกว่าคือปลามันไม่ได้หมักเหมือนหมูเหมือนไก่อะไรเงี้ยมันแค่แบบว่า
ปรุงมากกว่าปะ
อืมเหมือนปรุงก่อนอะหรือว่าใครที่บอกว่ากิวไปเลยก็ได้นะอุ๊ย เกลือกระเด็นเออหรือใครจะกิวไปเลยก็ได้นะแบบว่าไม่ไม่ใส่เกลือไม่ใส่อะไรก็ได้เนี่ยใส่นิดเดียว
นี่นิดเดียวแล้วเหรอ
ใช่นิดเดียว
นี่นิดเดียวของมึงเหรอ
แล้วกดให้ทั่วๆเกลือใส่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะมากหรือใครชอบเค็มใส่เยอะก็ได้นะโอ้เชี่ยเดี๋ยวทุกคนเราลืมตำพริกไทย
ทำไม อ่าโอเคการตำพริกไทยนี่มันต้อง เคลียร์กล้องสั่นไอ้สัตว์
ตำเหรอ เอาเราเอาไม่ละเอียดมาก หยาบหยาบ ไอ้สัส
แล้วมันด่าไอชิบหาย
เอามันหยาบปะล่ะ หรือหยาบไม่พอ
ไม่อยากกว่านี้ก็เป็นยังไงวะ
นี่ประมาณนี้ก็พอแล้วเพราะเราทำแค่ชิ้นสองชิ้นไม่ต้องใช้เยอะหรอก นี่พริกไทยพริกไทยทำเหมือนเกลือแหละคือประมาณหยิบมือหนึ่งก็ได้ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะแล้วก็ให้ทั่วทั่วทั่วนี่เรียกทั่วป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ทั่วนี่แบบเป็น
นั่นถั่วไอ้สัสมึงกูรู้
ใจเย็น ใจเย็นพี่
นี่เสร็จไปแล้วชิ้นหนึ่งเห็นไหมมันจะเป็นแบบว่าเนื้อปลาเวลาเราวางอะไรมันจะติดง่ายกว่าพวกเนื้อหมูเนื้อไก่นะ
มันดูดีขึ้นเนอะ
อืมดูดูไม่โง่ใช่ไหมแต่จริงก็โง่เหมือนเดิมแหละไอเนี่ยโรสแมรี่นี่แหละจริงว่าสัตว์กูจะวนไปวนมาทำไมวะ
เออ
ใส่นิดนิดหน่อยหน่อยโรสแมรี่มันเป็นกลิ่นเราไม่ต้องใส่ทั้งสองด้านก็ได้เราใส่แค่หน้าเดียวพอ นี่โอเคตัวนี้จะเสร็จขั้นตอนการเตรียมปลาเราอยากให้ปลาร้อนตอนเสิร์ฟเราก็เลยจะยังไม่ทำปลาตัวนี้ โอเคเราต่อไปเราจะมาขั้นตอนการทำซอสทาทาขั้นตอนแรก
ดูชาเลดูชาเลดู
ไอ้สัตว์กูก็เต้นไม่ได้ไง
แต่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 ไม่ใช่คนละเพลง
อ่าขั้นตอนแรกคือการซอยหอม
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเอวไม่ต้องขยับเอวด้วยนะ
ซอยหอม
เล่นทุกคลิปไอชิบหาย
บอกว่าให้ซอยให้เล็กเพราะฉะนั้นแม่งไม่ต้องสนใจหรอกหน้าตามันจะเป็นไงซอยซอยไป
ถ้าซอยเร็วๆเนี่ย
นิ้วกูจะโดนไง เป็นคนที่ซอยผักไม่เก่งซอยอย่างอื่นอะไม่แน่
ซอยผมเฮ้ย
ใครมันไอ้นัทมึงเลือกหอมมาได้เหี้ยสุดๆข้างในก็ช้ำ
เนี่ยแหละคนอกหักคนนี้แหละ
มึงไม่ต้องขายตัวเองออกคลิปได้หรอ
ดูเสียงหัวเราะนั่นสิคุณจะคิดครับดูหอมนั่นสิครับผมมันเป็นสีขาว
ใครควรจะคิดอ่ะกูคนทำกูไม่ใช่คนจะคิด
ชิบหายครับ
ก็คือเราไปเป็นการซอยหอมคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้จำกัดว่าเราให้ซอยรูปแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ว่า เขาบอกขอซอยให้มันเล็ก
ส่วน ส่วนตัวแล้วอยากได้แบบลูกเต๋า
แต่ได้หกเหลี่ยมมึงทำเองหกเหลี่ยมอ่ะ
แงะ แล้วไอ้
เริ่มเริ่มจะเละเทะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้ใช้เนี่ยมีคู่มีคู่แล้วก็สับ เลยนะนะ
ว้าว
ต้องใช้สามข้าวไหม
เฮ้ยมึงจริงจัง
ไม่ใช่ กูหาที่ใส่หอมอยู่ เอามาทำกับพื้นดีกว่าทำข้างบนแม่งเลอะเรามาต่อกันเมื่อกี้เราซอยหอมเสร็จแล้ว
มาแล้วจ้า
เราไปแล้วเขาให้ขยำหอมเห็นว่าพอขยำมันจะมีน้ำออกมา
ยี
วิหล่น
ยีขี้มือมึงชัดๆโอ้ยดีแล้วว่ารอบนี้กูไม่ได้เป็นคนชิมกูรู้สึกโชคดี
แล้วก็เอาน้ำเอาหอมทิ้ง
เราเล่นคือเขาให้ให้ขยำมาจริงแต่ว่าเขาไม่ได้ให้เอาน้ำเขาให้เอาเนื้อที่เราขยำ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะสูตรมาบอกมาอย่างเงี้ย
อ้าว
เออเขาให้ขยำเห็นน้ำก็มันหอมอะใช่ไหม
หอมว่ะ หอม
หอมหอม
เฮ้ยกูยังไม่ได้ยังไม่ได้เล่นมุกนี้เลย
สรุปหอมหอมใช่ไหม
ตกลงหอมมันหอมมากค่ะ
ตกลงหอมเลยมันหอม
มันหอมฮะ เฮ้ยกูยังไม่ได้เล่นมุกนี้เลย
เล่นดิ
น้องครับบ้านน้องปลูกผักหรือเปล่าครับอ่ะ
ทำไมอะเล่นดิ
พี่จะได้ขอหอม
ฮ่าฮ่าไอ้เนี่ยเพื่อนกูเพิ่งแชร์มาให้อย่างนึงเว้ยเขาบอกว่า
เก้าอี้อะนะ
มันบอกว่ามีนักปราชญ์ชาวกรีกคนหนึ่งอะเสียอายุ
โอ้โห
เสียชีวิตเสียชีวิตด้วยวัย
เสีย เสีย
เจ็ดสิบสามปีสาเหตุการเสียชีวิตมาจาก
มาจากฮะ
การขำมุกตลกที่ตัวเองเป็นคนเล่น
ชิบหายแล้วมีอย่างนี้ด้วย
จริงกูว่าพวกเราควรระวังตัวไว้ เขาบีบไว้แล้วนี่เขาบอกว่าให้รอแป๊บนึงแต่กูไม่รอแล้ว เสร็จแล้วอ่ะมาได้นี้มาถ้ารอแป๊บนึงก็รอก็ได้หั่นมะนาวรอ
มูมะนาว
หั่นมะนาวเออหั่นมะนาวบางคนมันมีสูตรด้วยหั่นแบบนู้นแบบนี้แล้วซึ่งกูว่าหั่นไม่เป็นหั่นหั่นไปใช้ได้เหมือนกัน
อ่ะ เดี๋ยวเราจะพูดพูดอ่ะจะ
นี่ ตรงแกนพอดีเลย
จะพูดทำไม
ไม่ก็บางคนเขาบอกว่าหั่นหั่นหลบแกนหั่นนู่นหั่นนี่หาเหวอะไรก็ไม่รู้หั่นหั่นไปแดงได้เหมือนกันอ่ะ
ยังไงเราก็เอาน้ำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่เราไม่ได้แดกเปลือกหรือจะกินเปลือก
ใครจะกิน ไอ้บ้าต้องหั่นเป็นผลส้ม
แนวนี้นะแนวเหมือนคันต้มไงหั่นครึ่ง
จะบ้าเหรอจะเอาไปแดกนี่ไงลองหั่นแบบทุเรียนไหม
ไอ้เหี้ยมันเป็นทุเรียนเป็นภูภูมันทำได้อะอ่ะอันนี้เป็นไข่แดงเราก็ใส่หอมใหญ่ลงไปจริงก็ไม่รู้อัตราส่วนนะแม่งไม่ได้บอกเท่าไหร่นะก็ใส่ใส่เบื่อแดกได้
เอ้ยมัน
จริงๆตามสูตรเขาไว้ใส่อย่างอื่นก่อนแล้วค่อยใส่ไข่แดงอันนี้เป็นอ่าน้ำสลัดมันมีในหลายรูปแบบหลายหน้าตาจริงๆใช้มายองเนสก็ได้มั้งแต่ว่าน้ำสลัดมันจะ
ไม่เอาเดี๋ยวมึงบอกมั้งด้วย
มั้งก็มันใกล้ๆกันไงแต่ว่าน้ำสลัดมันจะ light กว่า
light มันจะ light คืออะไรช่วยจำกัดความมาหน่อย
light you know light light
light แปลว่าแสง
ก็คือมันจะรสชาติเบากว่าโอเคเราใส่อันนี้ไปแล้วเราจะใส่พาสตี้
เฮ้ยแต่มันสวยดีนะไอ้เนี้ยพอใส่ หอมไปในไข่แดงแล้ว
โอเค
เอ้ยดูดีดูดี
เรามีดคน
มีดคน มึงมึงมึงโตมายังไงเนี่ยเอามีดคนนะ
ที่นี่มันบราซิลเฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
ไหนช้อนวะ
นี่ไง
นี่ไง
มาว่ะมาว่ะเหมือนว่ะเหมือนว่ะเหมือนเหมือนเหมือน
มัน ใช้เวลาหน่อย
แค่อยากจะใช้เวลาไม่อยากจะรักเดิมๆอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่มันเสียเวลา
ไม่อยากจะบอกเลยว่าเพลงของใคร
เอ้ยเดี๋ยวต้องเชิญมาต้องเชิญมาเดี๋ยวมีเชิญเดี๋ยวมีเชิญมา
มันจะมาเหรอวะ
ไอ้ยังไม่มาก็มัดมือมัดตีนมันมาเนี่ยแหละมันต้องมาถ้าไม่มาจะแฉรูปลง เฟซบุ๊ก
โหยแม่งลบไอ้เหี้ยโคตรไม่ใจ
เราแม่งสักกะลิลลี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นคนปอกไข่เมื่อกี้กูเหมือนเห็นเปิดไข่
คิดมาก
แดกแดกไปเถอะ
โปรตีนโปรตีน
เศษซากโปรตีน
อันอย่างใหญ่ ใครปอกวะไอ้เหี้ย คนปอกแม่ง
สมแซกสารภาพบาป
ใหญ่มากเหรอ
มีสองคนที่ปอกเนี่ย
เจ็ดเค
ไม่มึงก็ไอ้แซกอะ
ว่าไม่ใช่กูว่ากูเอาออกหมดแล้วแบบหมดเลยเหลือแต่ไข่ขาวเลย
ตอนกูปอกกูเห็นเปลือกมันวางอยู่
อ้าวมันก็เลยหยิบเปลือกใส่
อ้าว
<laughs> ใช่เหรอ ได้ด้วยเหรอ
คือจะบอกว่า มือกูมันติดมะนาวอะชิมไม่ได้แล้วแต่คนชอบนะอัตราส่วนคือเขาไม่ได้บอกชัดเจนว่าเท่าไหร่กับเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็คนจนกว่ามันจะเข้ากันอะถ้า ตรงไหนไม่พอก็ใส่นู่นไอ้เหี้ยมันไม่ใช่อันเดียวอะ
อ่า
อ้าว
เอาแบ่งกันคนแบ่ง
นี่หมอแซกใส่หมดเลยเปลือกที่อยู่ข้างนอก
อย่าบอกนะว่าเปลือกที่มันหล่นอยู่แซกหยิบใส่หมดเลย โคตรคนจริง
มันกินได้
คนจริงอะไรจริงเฮ้ยแต่ผลวิจัยมาว่าเปลือกไข่กินได้นะแต่ไม่กินจะดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์
นี่เหรอ
ก็ต้มไข่ใหม่ดีไหมเนี่ย อะไรวะแม่งกุดล้างๆเหี้ยอยู่เนี่ยเราไม่เสร็จสักที
ว่าหาก่อนดีกว่าไหม
เออหาทีเดียวให้มันจบๆหรือไม่ก็บดขยี้ไปด้วยกันไปเลย
เอาเป็นว่าถ้าไข่ซวยได้แดกก็แดกไปแล้วกันนะไข่แม่งสุกไปว่ะ
วันนี้วันพุธ
แต่พรุ่งนี้พฤหัส
เฮ้ยได้ด้วยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยแม่ง แม่งในในสูตรเขาบอกให้ไข่ใช้ไข่ต้มสุกแต่คิดว่าไข่ต้มสุกแม่งไม่ work เลยว่ะ
มันต้องแบบพฤหัสห้าทุ่มห้าสิบเก้านาที
ไม่กระเสาไปเลย
ใช่มันก็สุกเลยสุกไปแล้วเดี๋ยวมึงทำไมพวกมึงต้องมองข้ามมุกกูด้วยวะ
ไม่ได้มองข้ามกูตั้งใจ เปลือกไข่สัตว์เอ้ยโคตรเถื่อนอยู่อยู่ก็ถุยเปลือกไข่ออกมา
เฮ้ยไม่ต้องห่วงกล้องไม่ได้จับมึงรอด
แต่มันมีเสียงวะ
เติมเติม
นี่คือ
อ่าแดกอีกไอชิบหาย
เติมน้ำสลัดจะเห็นว่าตามร้านอ่ะแต่ละร้านมันจะแบบสีไม่เหมือนกันอ่ะบางร้านอ่ะที่แบบสีออกเหลืองไม่ใช่เหลืองอย่างเงี้ยเหลือง
เหลืองขี้อะนะ
เหลืองไม่ใช่เหลืองขี้อ่ะคือจะเป็น
กูเคยไปดูร้านที่มันใสๆหน่อย
จะเป็นเหลืองอีกโทนนึงอ่ะนึกออกป่ะอันนั้นอ่ะเขาจะใส่มัสตาร์ดด้วย
ตาดด้วยเหรอ
อืม
เหลืองเข้มมั้งเนอะ
มันไม่ใช่เหลืองเข้มเว้ยคือด้วยการที่ผสมไข่เข้าไปอ่ะมันอาจจะทำให้แบบมันไม่เหลืองเข้มอ่ะมันกลายเป็นเหลืองแบบเพี้ยนเพี้ยนอ่ะเหลืองเขียวเหลืองเหลืองเขียวเขียวว่าเหมือนขี้มูก
เย้
อีเป็นไงวะเนี่ย คุณกิติครับสถานการณ์เป็นไงบ้างครับคุณกิติ
ชิมชิม
เหมือนกินไข่ต้ม
จบเลยเหี้ย
ไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
กินน้ำสลัด
มะนาว
อ้าว
อ่าชิบหายแล้ว
มันต้องเติมมะนาว
เฮียแล้ว
งูมะนาว
คือแบบ
คนหนึ่งไข่ต้มคนหนึ่งน้ำสลัด
เราจะเห็นว่าแบบส่วนใหญ่อาหารไทยอย่างเงี้ยเวลาทำเกี่ยวกับพวกปลาหรือว่าอะไรเงี้ยจะเน้นไปที่ความเปรี้ยวของฝรั่งก็คิดว่ามันคงไม่ต่างกันมากนะเพราะเขาแบบอย่างไอซอสเนี่ยมันจะเน้นเรื่องความเปรี้ยวอาจจะด้วยว่าที่บอกว่า
ฝรั่งเขาไม่กินรสจัด
เขาไม่กินรสจัดแต่เขาไม่ได้ไม่กินรสเปรี้ยวดิ อย่างที่หลายคนบอกนี่เพราะว่าอาจจะแบบเหมือนไข่ต้มหรือว่าเหมือนสลัดเพราะว่าอาจจะน้ำสลัดเรามันอาจจะแบบ
อืม
light เกินไปจนรสเปรี้ยวมันน้อยอ่ะทำให้มันรสชาติมันเบา
ลอยได้
อย่างนี้ก็เล่นได้เหรอ
เราจะไม่ให้เหยื่อผู้โชคร้ายชิมนะ อืมอืมได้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 
โอเคยัง
โอเคโอเค
โอเค
โอเฟเฟย
จริงๆนี่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่เหลือเก็บไว้ไม่รู้จะทำอะไรใส่แม่ง
อ้าว
อ้าว
ได้เหรอแล้วซายจะกินได้เนี่ย
กินได้พริกไทยนิดเดียวไอ้เหี้ย นี่โอเคแค่นี้ก็จะเสร็จแล้วเรื่องของซอสดูมาจาเลดูม
มันมีเพลงอื่นไหมวะ
มี
เด็กสมัยนี้มันทันไหม
อาจจะน้อย
ไอ้ฉันชื่อบุษบาที่ของใครวะนิโคอ่ะ
นิโคนิโคนะมันนิโคโอ้โหเก่าไป
อ๋อ
รุ่นเดียวกันเลยแล้วนิโคก็หายไปไหนวะ
มีลูกไง
เอามีลูกเอาแล้วเขาจะไม่ร้องเพลงเลยเหรอ
ฉันชื่อบุษบา
บุษบา ลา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 ชอบกินปลาลาอยู่ในประชา
จริงๆการทำไอซอสเนี่ยเติมตามใจชอบนะเว้ยไม่ไม่ต้องแบบ
อยากได้หัวหอมเยอะๆมันเหมือนชีสอ่ะ
มันจะกลายเป็นเหมือนไอเนี่ย ไม่ใช่มันจะกลายเป็นสเปซของแซนด์วิชอะถ้าใส่เยอะกว่านี้นี่นี่ก็เยอะมากอะเนี่ยเห็นปะ
เนี่ยเหมือนชีสเลยดูดิเอาไปหลอกขายได้เลยเนี่ย
ควายกัดไปก็รู้
ทำไมต้องด่าด้วยวะ
ไม่รู้ขึ้นขึ้น แบบ แม่งอร่อยแล้ว การทอดอ่ะใช้ใช้น้ำมันนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะมากกระทะจริงๆถ้ามีกระทะแบนใช้กระทะแบนนะทอดง่ายกว่าแต่ข้าไม่มี
แต่เนื่องจากฟิลมันชอบผู้หญิงมีหน้าอก
จริงๆมีไม่มีก็ได้
แถวแถวบ้านกูเว้าขึ้นทำไง
มองขึ้นมองขึ้น
มองขึ้นพ่อกระทะพ่อมองขึ้น
จะเป็นยังไงวะ
กระทะมองขึ้นเหรอใช้ใช้อีกข้างหนึ่งทอด
กระทะหมูกระทะไง
พริก
บอกผู้ชายเนี่ยที่ชอบเลือกกระทะเขาจะเลือกตามความชอบหน้าอกของผู้หญิงจาก
ร้อนยังวะจับให้หน่อย
ย่างยา อันนี้ไม่ไม่ฟังผลวิจัยกูไปอ่านมาเลยนะเว้ย
ก็ พูดมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนก็คือการลงปลาทำควรทำให้กระทะมันเรียกว่าไงนะโดนน้ำมันทั่วๆก่อนปลาจะได้ไม่ติด
ติดแล้วครับ
กระทะไง
ไม่ได้ติดใจ
โอเคนี่คือปลาที่เราหมักเอาไว้ลงไปเลย
โอ้ยผิดด้านผิดด้านเอาเอา
ไอ้เหี้ยมึงอยากลงข้างนี้มันก็ลงไป เห็นไหมเนี่ยนี่เนื่องจากเป็นกระทะธรรมดาไปแล้วค่อนข้างแบบติดติดนิดนึง
ไอ้เหี้ยนี่สาวเดินอยู่นอกบ้านกู
ความหอมของมัน
เฮ้ยจริงดิ เฮ้ยเลิกถ่ายเลิกถ่ายเลิกถ่าย
เดินผ่านไปแล้ว
เฮ้ยวันนี้เยอะกูจะบอกให้
เฮ้ยถ่ายเสร็จต้องลงไปแล้วว่าไงว่าเป็นยังไงบ้างครับคุณสรยุทธ์ครับตอนนี้
ได้เล่นบาสเล่นที
ติดคุกอยู่หรอ
ไอชิบหาย
มีจะสังเกตว่าปลามันจะสุกเร็วมากเนี่ยสุกละ เกือบสุกแล้วเนี่ย
ชุบแป้งทอดด้วยได้ไหม
วันนี้วันพุธพูดกี่รอบวะว่าวันนี้วันพุธ
เฮ้ยมันโหดอ่ะไอสัตว์อย่าโหดดิ
ไฟแรงเปล่า
มันไม่ได้แรงแต่กระทะมันเป็นอย่างนี้ไงทำให้แบบมันตอนพลิกเมื่อกี้ตรงนี้มันม้วนเข้าไงแล้วพอมันสุกมันก็ไม่สามารถกลับคืนร่างเดิมได้แล้ว ติดกระทะน้ำมันไอ้เหี้ยไม่ต้องสุขภาพสุขภาพเหี้ยกันแล้วอะ แดกกันเข้าไป
เด็กดีไม่ควรทำตามนะฮะ
ไอปลาเนี่ยก็เอาสุกตามชอบนะ
อุ้ยเสียงอะไรน่ะเสียงรอยยังไงล่ะ
ทำอะไรอะ
ขำมุกอะไรเองเนี่ย
ไอ้เหี้ยเล่นเองเอาเอง โคตรโดดเดี่ยวเลยเหี้ยเลยเนี่ยพอไม่ใช้กระทะเทฟลอนแล้วอ่ะปลามันจะเป็นปัญหาเรื่องติดกระทะที่สุดละ
ก็จะตายเพราะมุกตัวเองแบบนี้
ตามมุกตัวเองแน่นะ
เราจะทำการใส่จานกันก่อน เนี่ยจริงๆแค่นี้ก็ถือว่าสุกแล้วนะถ้าใครแบบชอบแบบเกรียมๆอ่ะก็รออีกหน่อยแต่ว่าเนี่ยกำลังสวย
มันกำลังใสเด้ง ปลาที่สุกถูกวิธีมันต้องแบบใสๆใช่ไหม
ยังไม่ตายยังไม่ตายมันดิ้นโอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกัน
มาจ้า
บ๊ายบายโอเค เอ่อ
และนี่ก็คือ อาหารจากใต้ท้องทะเลสีคราม เนื้อปลาดอลลี่สีขาว จี่ในกระทะจนสุกใส เสิร์ฟพร้อม ทายาหรือยังซอส บีบมะนาวนิดสดชื่นหน่อยๆและเมนูนี้ก็คือ Finding Dolly จานนี้นี่เอง นะตอนนี้เราอยู่กับช่วงนี้ชี้แนะชาวบ้านเดือดร้อน น้ำท่วมใหญ่นายกแก้แก้แก้ด่วน พอ
นี่อะไรของมึงเอา
นะตอนนี้เราอยู่กับช่วงชิมโดนใจหัวใจโดนเธอชิมอะไรแล้วเออรักเธอตลอดไปนะจ๊ะ
รอบที่แล้วไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> อ่าเข้ายังเข้ายัง
เข้าแล้ว
เข้าก็ได้
เออมาอันนี้ก็มาเริ่มเลยชิมเลยคำถามแรกไม่ใช่คำถามดิฟิวต้องชิม
มึงต้องชิมดิกูเป็นคนทำ
อ้าวกูเหรอ มันจะมีเราแอบไปทำอีกชิ้นหนึ่งมาคือเป็นชิ้นสุก
ชิ้นสุกเยอะกับสุกน้อย
เบียร์สุกหน่อยสุกกับพฤหัสจะลองชิ้น
กับสุกกร
น้ำมันหมูเนี่ย
เดี๋ยวดิ
นี่ขอแบบมี ซอสไข่ก่อน
ช่วยเรียกชื่อซอสอย่างให้เกียรติด้วย
ซอสดูมมาจาเดดูมนะฮะ
อย่า
ย่า
เป็นไงรสชาติของปลา
ปลาจะบอกไงดีวะ
ไอ้เหี้ย
มันคือปลาดอลลี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วมันยังไงล่ะมึงอธิบายขยายความ
คือ texture กลับไปนะมันจะนุ่มๆหน่อยมันจะมีกลิ่นเครื่องเทศตามมาตอนกลางๆอร่อยอร่อย
แล้วช่วงเลทอะ
ช่วงเหรียญนี่จะดันบ้านนะฮะแล้วก็ตีเด็กสัตว์ถุย
มันมีอีกวิธีหนึ่งในการกินก็คือผมว่ากินชิ้นนี้ใช่ป่ะ
เออ มึงมึงเนียนคนเดียวไปครึ่งชิ้นเลย
บีบมะนาวสับมะนาว
นี่เราต้องกินแยกทีละชิ้นด้วยดิ
อ่ะชิมเด็ด
นี่แบบมีมะนาวนะฮะหมูมะนาวเปลี่ยนเป็นปลามะนาวไม่ได้หรอ
เฮ้ยยังไงมันจะได้ความสดชื่นมากกว่ากินกับซอส
แต่มะนาวอร่อยมะนาวอร่อยตอนนี้ช่างกล้องกับคนถือไฟเขาบอกว่ารีบทำให้เสร็จนะอยากแดกด้วย
อร่อย
นี่นะซอสซอส
เนี่ยต่อไปเรามาดูชิ้นที่ เรียกว่าสุกน้อยดีกว่ามันไม่ใช่สุกน้อยสุกมากหรอกหมายว่าเราทอดแบบสุกกับแบบให้มันกรอบอ่ะ
คือชอบ texture แบบนุ่มอย่างเดียวเลยจะมีกรอบนุ่มด้วยว่างั้นเถอะ
ใช่นี่มันกรอบได้กว่านี้อีกแต่ว่าด้วยความที่หิวไม่ไหวแล้ว
ง่ายเนาะ
นี่อันนี้เป็นที่ยังไม่กรอบ
เป็นไงฮะกิน
มันมีความนิ่มมากกว่าความเป็นแบบหยุ่ยๆของปลา
มึงก็ตัก มึงตักชิ้นซะใหญ่เลยมึงกลัวเพื่อนไม่ไม่ได้กินเหรอ
ใช่ไหมมันจะหยุ่ยๆมากกว่าฮะแต่ความรสชาติเรื่องกลิ่นเนี่ยจะใกล้ๆกันจะเป็น texture ของการสัมผัสรสมากกว่าไอ้สับลิ้นไอ้เขาเรียกว่านะการสัมผัสของอาหารที่จะนุ่มกว่า
อ่าสำหรับมันเหมาะกับคนชอบแบบนุ่มๆสบายๆ
จริงๆเมนูนี้ถ้าแบบมันเหมาะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักหรืออยากกินอาหารคลีนนะเพราะปลาถือว่าเป็นคลีนไขมันน้อย
คลีนไขมันน้อยมากแต
ถ้าถ้าถ้าทอดโดยไม่ใช้น้ำมันเยอะเกินไปถ้าคุณมีกระทะเชฟรอนหรือว่ากระทะที่ทอดเราไม่ติดอะไรพวกนี้น่าจะดีมากเลยคือไม่ต้องใช้น้ำมันเลยก็ได้ทอดลงไปเลย
่ อืม
แล้วไม่ต้องทำไม่จำเป็นต้องทำเป็นสเต็กงี้ก็ได้หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
อ่ะฮะ
แต่หั่นปลาอย่าเล็กจนเกินไปเพราะว่ามันอาจจะแตกได้ง่าย
มึงปลามันบอบบาง
ใช่
กว่าเนื้อหมูใช่ป่ะ
เนื้อหมูเนื้อไก่อะไรพวกนี้มันบอบบางว่ะ
เปราะบางเหลือเกินออนแอร์จึงเกินจะเข้าใจมันสุดท้ายยังหมดแล้วนี่
หมดไรเลย
มึงจะกินคนเดียวให้หมดเลยไหม <laughs> ดู
มาคนอื่นมาชิมมามา
เฮ้ยถ่ายให้มันเสร็จๆดิ
มาก็เสร็จแล้วอ่ะ
เดี๋ยวแล้วเสร็จแล้วก็ไงฝากสุดท้ายนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe อะไรอย่างงี้บ้างดิ
มึงก็พูดดิ
มันจะไม่มีเลยเหรอมึงจะแดกอย่างเดียวเหรอ
มึงพูดดิกูบอกแล้วกูหิว
สุดท้ายนะครับก็อย่าลืมกด subscribe ให้พวกผมด้วยนะมีปุ่มให้ตรงนี้นะนี่ตรงนี้ปัก
มันจะมีจริงเหรอวะรอบนี้
ฮะ
รอบนี้จะมีจริง
เฮ้ยมันมีทุกที
มีแล้วเหรอ
เฮ้ยมีแล้วมีปุ่มขึ้นตรงนี้นะก็อย่าลืมไปกดกันด้วยนะครับผม ก็
หน้าฟิวใช่ไหม
ใช่จะบังหน้ามันไว้ไม่ให้มันเห็นนะฮะ <laughs> ก็หากชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับก็เจอกันใหม่ ep หน้านะฮะส่วนวันนี้วันนี้วะล่ะก็
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้เออวันนี้เป็นนายกหรือไงชิบหายวันนี้ก็ สำหรับวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม ได้รีบกินแล้วก็ปล่อยเพลงขึ้น
เอามาคนอื่น
I can fly.
ไม่ใครเขาอยากดูหรอกผู้ชายนั่งตำพริกไทย
มันจะมีกลุ่มกระเทยชอบดู
เออกระเทยเขาชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย